ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Battle of Warship เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเรือลาดตระเวน Admiral Hipper นะครับ ลำนี้ก็เป็นเรือของเยอรมันนะครับ ก็เป็นเรือโปรดผมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมกันเลยนะครับ สำหรับเรือ Admiral Hipper นะครับ ก็เป็นเรือที่ผมชอบเล่นที่สุดเลยนะครับสำหรับ tier ทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรือที่มีอาวุธเยอะนะครับ มีทั้งปืนนะครับ แล้วก็มีตอให้ใช้ด้วยนะครับ เครื่องบินก็มีนะครับ เรียกได้ว่ามีทุกอย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะค้นหาเรือบรรทุกเครื่องบินก่อนนะครับเขามีเรือ Hornet 2ลำนะครับ ดูซิเพื่อนเราไปทางไหนเพื่อนไปทางนู้นนะครับ เราก็จะเลี้ยวตามเพื่อนไปนะครับ นี่ครับ ของเขาจะมีเรือบรรทุกเครื่องบิน Hornet 2ลำนะครับ มีเรือประจันบานดันเคิร์กนะครับ เรือประจันบานลอตนี่นะครับ แล้วก็เรือประจันบานอาคาซาสนะครับ ของเราจะมีเรือคองโกนะครับ มีเท็กซัส แล้วก็มีเรือฮอร์เน็ตนะครับ ของเราจะมีเอนเตอร์ไพรส์กับซากามอนด้วยนะครับ ถือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่ครับด้วยความที่เป็นเรือลาดตระเวนนะความเร็วเรามันก็จะเยอะกว่าเรือประจันบานนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับไม่มาก ก็เยอะกว่าประมาณ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยิงไปที่เรือรีเพาครับจังหวะนี้นี่ครับ โดนไปเต็มๆครับ จังหวะนี้ก็เปลี่ยนไปยิงเรือดันเคิร์กนะครับ ใช้กระสุนเจาะเกราะด้วยนะครับนี่โดนไป 11,000 นะครับนี่ครับเราก็เปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ว่ายิงเรืออาคาซัสนะครับนี่ครับ 9,000 นะครับนี่ยิงไปเรื่อยๆนี่ นี่ครับยังได้ครับ 4,000 นะครับ จังหวะนี้เพื่อนแล่นตัดหน้าแล้วครับ เปลี่ยนเป้าหมายไปที่เรือรีเพานะครับ นี่ครับแล้วก็ยิงไปนะครับ จังหวะนี้ก็แอบปล่อยตอไป2ชุดนะครับแล้วก็ยิงไปนะครับ นี่ครับ 6,000 นะครับ จังหวะนี้แล้วก็ ยิงไปที่ดันเคิร์กนะครับ เพื่อถ่วงเวลานะครับ ถ่วงเวลาให้ตอเราวิ่งไปนะครับไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ <laughs> นี่ครับ 7,000 นะครับยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับ นี่ครับ นี่ 2,000 ก็เอานะครับนี่ตอเราวิ่งไปแล้วนะครับ น่าจะโดนนะครับจังหวะนี้ นี่ครับโดนเต็มๆนะครับน้ำรั่วเลยทีเดียวนะครับ โหระยะนี้ยังโดนอ่ะ <laughs> นี่ก็เป็นข้อดีของเรือลาดตระเวนนะครับเพราะว่ามันมีอาวุธที่เยอะนะครับ มีทั้งปืนมีทั้งตอนะครับ นี่ครับจมไปแล้วครับเรือดันเคิร์กนะ ต่อไปก็นี่ครับเหลือเรือฮอร์เน็ตนะครับ ฮอร์เน็ตกับลอตนี่นะ เดี๋ยวเราจะแล่นกลับไปเลยนะครับ นี่ damage เราที่3แล้วนะครับ 150,000 นะครับ นี่ครับเพื่อนเรากำลัง ไปหาเรือฮอร์เน็ตนะครับดูเหมือนว่า <laughs> น่าจะไปจมซะเปล่าๆนะครับ เรือฮอร์เน็ตนี่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับโอ้โหแล้วปล่อยตอมาถึงนี่เลย เฮ้ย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 มันยังไงอยู่นะ มันยังไงอยู่นะมันยังไงอยู่นะนี่โอ้โหยังเฟี้ยว <laughs> แล้วมาหมดตรงนี้พอดีเลยแหม เกือบไปนะครับ เรือลอตนี่นี่ผมจมได้นะ แต่เลือดเขาเต็มนี่หว่ามันก็ยากนะครับจมไม่ได้หรอกนะ เลือดมันเต็มอยู่นะครับ ต่อให้เราปล่อยต่อเข้าเป้าทั้ง2ชุดเลยเนี่ยมันก็ น่าจะเลยครึ่งหลอดมาหน่อยเดียวนะครับ เพราะว่าเรือมันถึกนะครับ น่าเห็นไหมบอกแล้วเพื่อนไปจมเปล่าๆ <laughs> เรือบรรทุกเครื่องบินมันสู้ยากนะครับ มันต้องใช้เรือพิฆาตนะครับหรือไม่ก็เรือลาดตระเวนที่เร็วๆหน่อยนะครับอย่างเราก็ได้นะครับ โอ้โหจังหวะนี้ไม่น่าไหวครับเจอกับเรือลอตนี่นะครับ โอ้โหจังหวะนี้มันต้องสู้แล้วล่ะ <laughs> มันต้องสู้แล้วล่ะจังหวะเนี้ย โอ้โหจังหวะนี้ยังไงยังไงจังหวะนี้เราเพื่อนมาขวางทางเราอีกปะโถ แบบนี้ก็แย่นะสิ นี่ครับก็ยังโดนตอเราอยู่นะก็ยัง พอได้อยู่นะครับจังหวะนี้ นี่ครับ เรียบร้อยครับน้ำเข้าเรือจมไปแล้วนะครับ แล้วเราใช้ตอไปแล้วด้วยไงจังหวะนี้ ใช้ปืนเท่าที่มีนะครับ ยิงไปนะครับ ยิงไปอีกครับ ยิงไปครับ ใครจะจมก่อนกัน เรียบร้อยครับชนะไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว วันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ